<laughs> มาครับมาชมเกมคู่นี้ครับ น้องอากินครับพบกับหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับในชุดสีฟ้าขาวครับ กับหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี ครับ กับหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี คู่นี้แล้วฮะ ต่อไปครับตอนนี้ ยกยาวยาวมาครับแล้วแม่อย่าเกือบโดนควิกแล้วตัวนี้ เป็นคู่ที่หกแล้วครับวันนี้ฮะ ยังครับยังไม่ถึงครึ่งทางครับ ต้องว่าครึ่งทางครับเอาครึ่งทางพอดีครับในรอบแรก โอ้ตอนนี้นี่ เวลานี่จะช้าไปประมาณสองคู่ครับ เชิญนะ นอคินกับหนีเมีย มาต่อได้ โอ้โหมาแหลกแล้วโอ้โห ยกยาวยาวมาครับแม่ บอลออกหลังไปครับ กลายเป็นบอลออกหลังไปแล้วตอนนี้ เอาได้ มาต่อครับ ยกยาวยาวมา เก็บไปได้ แล้วยังไง เอาแล้วครับตอนนี้ฮะ ต่อต่อแล้วจิ้มจังหวะนี้โอ้โห ต่อได้ มีบอก เอฟ ซี เบอร์เก้าพี่เบียร์ครับหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี ครับแม่ เบอร์เก้าคนไหนครับโอ้นี่ฮะอยู่นี่เองฮะมีบอก เอฟ ซี เบอร์เก้าด้วยฮะ เอฟ เก้า อ้าว เอฟ ซี ปุ๊บโดนปั๊บเลยครับตอนนี้ครับเอาละสิครับ กลายเป็นน้องอาคินครับยิงขึ้นนำหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี ครับ เออมี เอฟ ซี เบอร์เก้าพี่เบียร์หนีเมียมาเตะดิโดนเลยครับตอนนี้ โอ้โหครับเอาละสิครับ เอ็นเตะบอลครับ มาต่อได้ เปลี่ยนบอลจากหน้าประตูของ หนีเมียมาเตะครับ หนีเมียมาเตะ ยกยาวยาวมาครับติดผู้เล่นของน้องอาคิน น้องอาคิน น้องอาคินมาแล้วไง นี่โอ้ไม่จับด้วยครับไม่จับด้วยเล่นกับเวลาครับเล่นกับเวลาได้หลายวิเลยครับ เล่นกับเวลาได้หลายวิแล้วนี่ครับโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะดึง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 แล้วก็นี่ เปิดยาวยาวมาเข้าเฮ้ยโอ้โห เกือบครับเออเข้านี่เป็นประตูนะฮะ คือเข้านี่เราเป็นประตูเลยฮะให้เป็นประตูเลยนะแบบนี้ โอ้โห เอาละสิครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไม่ได้ ปั๊มมาครับจิ้ม อัดมาจังหวะนี้ครับมาเข้าทางน้องคินระวังก็ระวังน้องคิน หนีเมียมาเตะ หนีเมียมาเตะหนีเมียมาเตะหนีเมียมาเตะเข้าซ้ายหัดไป เออ เออ ที่ที่ยิงไม่ดีดีเพราะปลอกแขนใช่ไหมฮะ อ๋อมันหนักปลอกแขนเลยยิงไม่ดีครับความผิดของปลอกแขนนะครับโอเคครับถูกต้องครับ <laughs> พี่เบียร์เบอร์เก้า <laughs> เออมาต่อครับเออ ข้างสนามนี่บอกว่าหนักปลอกแขนแล้วครับตอนนี้ฮะ มาได้ครับ ระวังครับระวังน้องคิน น้องคิน ต่อได้ครับไปต่อได้ครับ มีบอกการันตีมาบอกว่ากับทีมกับตันทีมหนีเมียมาเตะกลัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ใครเข้าไปเคลียร์กันเองในคอมเมนต์นะฮะเข้าไปเคลียร์กันเองผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับที่คอมเมนต์มา เอฟ ซี บี เอ็ม เบอร์สิบเอ็ดครับนี่มีบอก เอฟ ซี บี เอ็ม เบอร์สิบเอ็ดด้วย เข้าไปชมดาวและคอมเมนต์มาได้นะครับในเพจ FK Sport ครับ รวมถึงช่องทางต่างๆครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับเรายาวออนไลน์ยาวๆแล้วระวังครับระวังระวังระวัง อะไรครับวันนี้ เป็นฟรีคิกของหนีเมียมาเตะครับ ฟรีคิกของหนีเมียมาเตะ ฟรีคิกนี้ยังไงฮะ ยกโอ้โห ไม่ได้ลุ้นแล้วครับลูกนี้ฮะ บอลเหินข้ามคานออกไปไกลครับลูกนี้ มาได้ ต่อครับ โอ้โหสวยครับน้องคินน้องคินมาหนีเมียมาเตะหนีเมียมาเตะหนีเมียมาเตะแล้วเสียบอลไหมระวังอย่างวันนี้ฟาวล์
เล่นได้ลูกไม่ขอสัญญาเล่นได้เลยน้ำเงิน เล่น
ต่อได้ครับตอนนี้ ฟรีคิกครับ ยิงโอ้โหไปไหนครับ เอ เตะไปหาใครตรงนั้นหรือเปล่าครับเตะไปหาใครตรงนั้นหรือเปล่าครับ <laughs> เออ แล้วระวังครับระวัง มีบอก เอฟ ซี แฟมผัวต้าคนข้างสนามฝากโอ้ ยาวเลยครับตอนนี้โอ้คอมเมนต์มาแต่ละตัวตอนนี้ฮะ ยาวๆกันมาครับ นอคิน มีบอก เอฟ ซี แฟมด้วยฮะแล้วลงตรงนั้นครับโคนลืมดีนี่เลยครับตรงนั้นนะ มาได้ บอกว่าหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี ครับเมียด่ายังมาอยู่แล้วเออ โอ้โหครับถ้าเมียไม่ด่าเลยจะมาขนาดไหนนะฮะขนาดด่ายังมาอยู่ฮะ แต่กว่าเลยระวังระวังระวังโอ้โห แม่ ไม่ให้เสียงกันครับบอลมันปิ้นออก คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะฮะ เป็นนัดแรกของแบ็คไลออนครับพบกับลูกแสดเหลืองครับแบ็คไลออนครับถ้ามาแล้วตรวจหลักฐานเลยนะครับมาหรือยังครับ
รอบสองให้สกิลได้นะครับ ทีมละสองคน
คนละ
หนึ่งคนสามร้อยสองคนห้าร้อย
โอเคเลยครับตอนนี้ก็ฝ่ายจัดเราแจ้งมาแล้วครับ แบ็คไลออนฮะ มาแล้วตรวจหลักฐานเตรียมความพร้อมเลยครับกับลูกแสดเหลืองครับ ทีมงานฝ่ายจัดเราแจ้งมาแล้วฮะทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสองได้ครับ สามารถสกิลตัวนักเตะได้ถึงสองคนครับ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสองได้ครับสามารถสกิลตัวนักเตะได้ถึงสองคนครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือสามารถซื้อตัวนักเตะเข้าทีมเองได้ถึงสองคนครับมูลค่าหนึ่งคนสามร้อยครับสองคนห้าร้อยเท่านั้นครับสำหรับการสกิลตัวนักเตะในรอบสองครับทีมไหนสนใจนักเตะคนไหนที่ตกรอบไปแล้วนะย้ำนะฮะไปสกิลตัวที่เขาตกรอบไม่ใช่สกิลทีมที่อยู่ในรอบนะเดี๋ยวทะเลาะกันวุ่นวาย เออ เดี๋ยวไปทะเลาะกันเองนะ มาต่อครับ อย่างได้โอ้ถือว่าถูกมากครับสกิลตัวนักเตะครับสามร้อยเท่านั้นครับสองคนห้าร้อยครับ ฉะนั้นนี่ถ้าสกิลสองคนนี่ตกแค่คนละสองร้อยห้าสิบเท่านั้นครับทีมไหนที่ผ่านเข้าสู่รอบสองครับสามารถสกิลตัวนักเตะเพิ่มได้สองคนครับย้ำนะเราให้แค่สองคนเท่านั้นครับแหม คู่ต่อไปเตรียมครับเลยนะฮะแม่ แบ็คไลออนครับกับลูกแสนเหลืองครับ แบ็คไลออนมาแล้วตรวจหลักฐานเลยครับอ่าตรงนั้นเลยฮะตรงที่มี ถ้วยรางวัลเราตั้งอยู่ตรงนั้นครับทีมงานฝ่ายจัดเรารอตรวจรางวัลตรวจหลักฐานอยู่แล้ว เราจะตรวจหลักฐานแล้วก็ประทับตราข้อมือข้อแขนนะฮะ ทีมไหนพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ครับแต่ลูกแสนเหลืองตอนนี้ต้องพร้อมแล้วครับนัดที่สองครับเออ ระวังครับระวัง ในสนาม มาต่อครับ มาได้หนีเมียมาเตะจะรับยังไงครับตัวนี้ น้องอาคินน้องอาคินแม่เกือบได้ครับ ลูกเดียว ทุกอย่างลูกเดียวเท่านั้นครับยกยามา เปิดแล้วออกหลังไปครับลูกนี้ครับไม่มีอะไรเลยครับ มาต่อได้ หนีเมียมาเตะแม่ เมียมาเตะ แทงมาได้ มาได้ระวังครับระวังยังไม่ออกยังไม่ออกแล้วออกไปแล้วลูกนี้ครับ กลายเป็นบอลของน้องอาคินครับ ยิงได้อยู่แล้ว เอ๊ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นน้องอาคินครับที่ยิงออกนำอยู่ตอนนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับ
เหี้ยขาอ่อนชิบหาย เยี่ยมโตช่างมา แจกไปเอาข้าวได้เลยนะครับ เอาข้าวบอก
สั่งปลากระพงปลากระพงอะไรก็สั่งเลย ไม่เคยได้เซ็ตเร็วได้กินอาหาร ไม่ทันครัวหรอก อาจจะสองทุ่ม
ตอนเย็นเราไม่ทันแล้ว ข้าวกล่องก็เราแล้วอย่าไปซีเรียส มามาต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ ในครึ่งเวลาหลังครับมาต่อเลยครับ
โอ้นายเห็นมันยึกนายยึกไปแล้วนายก็ปล่อยมัน
เอาละครับตอนนี้ครับ
พอแล้วไปเนาะ
ยังไงไหม โยกโอ้โหติดกำแพงครับตอนนี้ ขึ้นมาได้
บอลไปไหนล่ะ
ขึ้นไป
ไม่ทันได้ลงมือหอบ
ทิ้งไว้ ระวังก็ระวังระวัง ระวังก็ระวังระวังก็ระวัง มาได้อยู่ ทิ้งไว้ ออกไปครับ ขึ้นหลังกันไป ตั้งโซนกันใหม่ ไหลมาได้ขอมาหักเข้ามาได้ยิงไม่ได้ก่อนครับ แถมมาก็ได้ ดับมาอืมเอาแล้วสิครับหนีเมียมาเตะหนีเมียมาเตะลูกเดียวโอ้ยสไลด์จังหวะดีครับ แต่บอกว่าเอาอยู่ฮะ
เขายืนปักรักเขาเขาอยู่ไม่ต้องคืน
<laughs> เอายังไงโอ้เล่นตรงนั้นเล่นตรงนั้นแม่มันชื้นๆหน่อยครับเอาแล้วครับ น้องอาคิน ไหลมาได้น้องอาคิน
ตามเลยเนี่ย
น้องอาคินยกมาแล้ว
ไป
สกัดไม่ได้ครับ กรรมการได้เป็นบอลของน้องอาคินครับ
เฮ้ย
กรรมการได้เป็นบอลของน้องอาคินครับ
เฮ้ยไปได้นะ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 
เขาเขาตรงกลางคนหนึ่งดิ
ทุ่มมาแล้วโอ้ยจังหวะสองไม่มีใครครับ ยังไงฮะ
บอลขึ้นมาเพื่อนมายิกมายิก
บอลยิงออกมาซ้ายเลย
มานี่มานี่เพื่อน
ยกยาวยาวมาเข้ามาได้ระวังครับแม่เอ้าวืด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 แม่
เฮ้ยบอลเพื่อนบอลหลัง บอลหลังบอล
ยกยาวยาวมาครับแม่ ไม่มีใครครับลูกนี้ครับบอลออกหลังไป กลายเป็นบอลจากหน้าประตูครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตู ระวังก็ระวัง มาต่อได้ เข้ามา
กันน้องไปได้เนาะ
เก็บไปได้ ยังได้อยู่ไหมแล้วระวังครับระวัง พอมาได้
กันแข็งคุยเนาะ
ยกมาครับจังหวะนี้เก็บไว้ก่อน หักไป
ไกลได้ยิงเลย
หลอกเข้ามาด้านในแล้วไม่ได้โอ้โหไม่ได้เหมือนกันครับตัวนี้เข้ามาได้ ชิงมาก่อนแหวกแหวกแหวกแล้ว ยกยาวยาวมาก็ไม่ได้ครับตัวนี้ครับ
สามคนหนึ่งดิ
ยกออกมาจังหวะนี้ครับเก็บไม่ได้ พลิกไป ทิ้งไม่ได้ครับตัวนี้แล้วสวยครับ ยิงแล้วไปไม่ได้แถวสองแถวสองไม่ได้ครับ ป่าใบแม่ ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ
บอลต่าง
เที่ยวพวกเลยพี่ บอกแม่มึงไปก่อนไป
เฮ้ย
แล้วมา
ยืนได้พื้นเหรอ
ยกยาวยาวมาครับ
หก
กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับ ใช่มา มาได้ ยกมาจังหวะนี้แล้วบอลออกข้างครับ กรรมการได้เป็นบอลทุ่มครับเป็นแค่บอลทุ่มเท่านั้นครับของนีเมียมาเตะ ทุ่ม เก็บไปได้ ปั๊มยกเข้ามาแม่ มีเวลาโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เออ เอาแล้วครับ
เดี๋ยววาง
ยกยาวยาวมา แล้ว บอลออกหลังครับ กรรมการให้เป็นเตะมุมของนีเมียมาเตะ
จัดเลยบอลจัดเลย
ยกมาครับแล้ว แถวสองแถวสองแถวสองแล้ว แถวสองอุ้ย กรรมการให้เป็นบอลออกหลังครับเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู มาครับ ได้อยู่ ยกยาวยาวมาไปเข้ามือสาวทูครับ
ขึ้นมาอีกเวียมเวียมขึ้นมาจ้ะ
ยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของ มาต่อครับ ตุ้มเข้ามา ไปต่อได้ไหมไม่ผ่านเหมือนกันครับตัวนี้ครับน้องคิน น้องแม่ นำลูกเดียวที่ทุกอย่างก็ยังอยู่ดีฮะ เพราะว่านัดแรกนี่เสมอมาสามสามครับ ฉะนั้นนี่
พัดบอลมามันไม่จับอยู่
ยังไงฮะจังหวะที่เตะมุมครับ กรรมการได้เป็นเตะมุม กลายเป็นเตะมุมของน้องอาคินครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้เล่นยังไงต่อแล้วครับ
เดียวลูกเดียว
เล่นลูกเล่นเล่นบอลน้ำเล่นไม่ทวง
โยกมาเสาสองแล้วโมงไม่โดนครับเออ ทันไหมเอ้าทันครับยังออกไปแล้วครับไม่ทันครับ เป็นบอลทุ่มของหนีเมียมาเตะ หนีเมียมาเตะทุ่มเข้ามาแล้วบังบอลไม่ได้แหวกสวยครับจังหวะนี้เอาแล้วแหวกไปได้แล้วเปิดไปจังหวะนี้เก็บได้ไหมแล้วฟาวล์ กรรมการให้เป็นฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกของหนีเมียมาเตะ เอฟ ซี
Chế luôn là bi kích me tè ngành bây giờ nát dậy cho bụng này vậy.
กลายเป็นฟรีคิกครับ
ขาเป๋เนาะ
ขอสัญญาณไหมอถอยแล้วครับ
เจ็ดปันเจ็ด
ขอสามเหลี่ยมมุมฉาก
เดี๋ยวทำได้
ฟรีคิกยิงจังหวะนี้แล้วแหม ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ฮะสัญญาณมือเปลี่ยนแล้วทางนั้นน้องคิน
เจ็ดหลังไปแล้ว
มาต่อได้
ดูเพื่อนตัวนี้ตัวนี้
ยกออกมาครับติดผู้เล่นของหนีเมียมาเตะเอาแล้วด้านไหมทันไหมโอ้โหจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับ ตามลูกเดียวทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ระวังครับระวัง เองไม่ได้เอาแล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหแต่สวยครับผู้รักษาประตูออกมาออกมาไม่สุดโอ้ยังเซฟได้ ยังเก็บไปได้เอาแล้วไปแล้วมองข้างหน้ามองข้างหน้าไม่มีใครยิงไปเองโอ้โหจังหวะนี้ครับทองถอยแล้ว ยังได้ยังได้
ไป
พลิกไว้พลิกได้แล้วแหวกไม่ได้ตอนนี้เอาแล้วครับน้องคินน้องคินน้องคิน ไหลมาฟ้าโอ้ใบเหลืองแล้วแบบนี้ครับ เออเป็นใบเหลืองครับของหนีเมียมาเตะครับหนึ่งร้อยบาทครับทันทีเลยฮะ
นับจ่ายนับนับจ่ายแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวออกรับเหนื่อยแล้วตอนนี้เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับที่กลางสนามครับ เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับ
พิมพ์ดูดีบ้านพิมพ์
คู่ต่อไปครับแบ็คไลออนครับกับลูกแสนเหลืองครับ
เฮ้ยบังหน่อย
แบ็คไลออนนี่แน่จากว่าเป็นทีมงานของน้องแหน่ใช่ไหมฮะ <laughs> ทีมงานหนองแหน่นี่กองเชียร์นี่เพียบอยู่แล้วครับ
พี่ครับ ได้ตังค์ไหนครับ
รอรอจ่ายตรงนี้แหละครับกรรมการเรานี่แหละครับ เคลียร์จบก่อนครับ จบเกมก่อนค่อยจ่ายครับ มาต่อได้ มาต่อได้ครับ ต่อได้ระวังครับระวัง ยิงไกลจังหวะนี้แล้วเอ้ยแถวสองแถวสอง แถวสองยังไงฮะแล้วยก ยาวยาวมาพักได้พักได้แล้ว แล้ว โอ้โหกลายเป็นประตูปิดฝากล่องแล้วลูกนี้ครับ เอ โอ้โหครับ น้องคินครับยิงไปแล้วครับตอนนี้ครับสองศูนย์ครับ
ให้บอลง่ายๆนะเมื่อกี้
โอ้โหครับนี่เมียมาเตะ เอฟ ซี กดอยู่ตั้งนานครับตีเสมอไม่ได้ครับ พอตีเสมอไม่ได้ก็โดนลูกสองเลยครับ
ดูนี่พี่ ได้เลยต้องกลัวหรอก
โอ้โหครับตอนนี้
ชนะชนะ
ยิงไกลแล้วไปไหนครับลูกนี้ครับ
ไม่ไม่นายดี ด้วยกันไม่ทำการ
โอ้โหครับเดี๋ยวว่ายังมีต้อง ไปแก้ตัวกันในนัดสองแล้วแบบนี้ฮะ โอ้แต่ก็ถือว่าเด็กบ้านโนนนี่โอ้ฟิตเปี้ยเมื่อเช้านี้ใส่กับน้องกินเสมอกันสามสามนะ นัดแรกของทั้งคู่ครับโอ้ถ้าจบแบบนี้นี่น้องคินนี่ยิ้มมาตอนนี้ครับสี่คะแนนนี่ ตีตั๋วเข้ารอบแน่นอนแล้วครับอยู่ที่ว่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองแล้วประมาณนั้นแหละครับ
อย่าให้เขาเล่นบอลง่ายดิ บอลมามงไปเลย การหลังเข้า
ถ้ามันเชื่อมบอลกันได้มันเห็นได้อยู่เลย คุณก็ไม่เข้าใจนะ
จ้า หน้าไอ้พี่น้ำในหลังแทนเลยนาทีเลยพี่
ตัว อันนี้ตัวทีเด็ดเลยฮะตัวตัวแท้ของแท้เลย
เสียแล้ว
เออ
บอยรอช่วยหลังก่อนนะบอย
น้ำแข็งหมดไอ้เก้งเลย
นิก
น้ำแข็งหมดเลย
โจ้แม่งนั่งอยู่ว่างๆเลยทำงานไม่เดินงาน
อืม